พระคาถาศักดิ์สิทธิ์จากวิปัสสนาญาณของคุณแม่ชีบุญเรือน โตงบุญเติม วัดอาวุธวิสิตาราม บางพลัด กรุงเทพ พระคาถาฉิมพลี สุดยอดคาถาที่จะทำให้หลุดพ้นจากความยากจน จะเลี้ยงตัวรอด เงินทองมีใช้ไม่ขาดมือ ถ้าปฏิบัติเป็นกรรมฐานทำให้เข้าถึงฌานแล้ว จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเงินทองจะหลั่งไหลมาเอง สวดให้ได้108 คาบ เช้าเย็น หรือตามกำลังวัน และจงดำรงมั่นอยู่ในศีลในธรรม หมั่นเจริญภาวนาสมาธิ จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีใหญ่ จะหลุดพ้นจากกองหนี้กองทุกข์ รอดจากทุกข์เข็ญ โรคร้ายต่างๆ เคราะห์กรรมร้ายต่างๆ จะคลี่คลายลง ตั้งนะโมสามจบ นะชาลีติ ฉิมพาลี จะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม ขออำนาจของพระรัตนตรัยจงเป็นที่พึ่ง ขออัญเชิญบารมีอันสูงยิ่งของคุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติม จงสถิตสถาพรอยู่กับท่านทั้งหลาย แม้ประสงค์สิ่งใดจงสมประสงค์ทุกประการ และถึงพร้อมด้วยธรรมสี่ประการคือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ ทุกท่านเทอญ พระคาถานี้คุณแม่บุญเรือนได้จากสมาธิเมื่อวันศุกร์ที่ 6 ธันวาคม พ.ศ. 2500 จากตำราได้เขียนบอกไว้ว่า เป็นคาถาที่ท้าวสักกะเทวราชหรือพระอินทร์นำมาถวายแด่คุณแม่บุญเรือน ท่านให้สวดตามกำลังวันเพื่อบูชาพระศรีวลีมหาเถระ หรือพระฉิมพลีจะเป็นมหาลาภมหาโชค มหาโภคทรัพย์อย่างยิ่ง และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ ประสบสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการนั่นแล กำลังวันมีดังนี้ วันอาทิตย์ 6 วันจันทร์ 15 วันอังคาร 8 วันพุธ 17 วันพฤหัสบดี 19 วันศุกร์ 21 และวันเสาร์ 10 แม่ชีบุญเรือนได้อธิษฐานไปเขาวงพระจันทร์พบพระผู้วิเศษ ขอพระธาตุท่าน ท่านก็ให้มาหนึ่งองค์ แล้วได้กลับมาที่เดิมตามคำอธิษฐานพร้อมพระธาตุ การสามารถทำปาฏิหาริย์ดังกล่าวที่ปรากฏขึ้นได้ เป็นผลแห่งความสำเร็จครั้งแรก ทำให้ท่านอธิษฐานเมื่อเข้าสมาธิ ผ่านที่ปิดล้อมหรือไปที่ไกลๆได้ชั่วระยะเวลาลัดนิ้วมือเดียว ในขณะนั้นท่านมีอายุเพียง 33 ปีเท่านั้น การอธิษฐานด้วยสัจจวาจา ด้วยความที่แม่ชีเป็นผู้บรรลุฌานสี่และอภิญญาหก ทำให้วาจาของท่านมีอิทธิฤทธิ์ที่จะพูดหรือสั่งการสิ่งใดในทางที่ชอบเกิดผลได้ เช่น อธิษฐานให้หายโรค ให้ร่ำรวยในทางที่ชอบ ให้ปลอดภัยจากอันตราย หรืออาจอธิษฐานให้เป็นไปตามคำอธิษฐานของท่านได้ เช่น ให้ฝนตกหรือให้ฝนหยุด อธิษฐานถวายพระพร แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ อธิษฐานสิ่งของทั่วไป ได้แก่ การนำสิ่งของต่างๆมาให้ท่านอธิษฐาน เช่น น้ำ ปูน ไพล เกลือ พริกไทย การอธิษฐานต่างๆ เพื่อให้ผู้ที่นำไปใช้ได้หายโรคภัยไข้เจ็บ เช่น อธิษฐานปูนกินหมากให้เป็นยาทิพย์ รักษาโรคให้หาย แก้โรคนานาชนิด เช่น มะเร็ง วัณโรค โรคไต เป็นต้น อธิษฐานของพิเศษเป็นครั้งคราว เช่น อธิษฐานกรวด ทราย กันไฟไหม้ อธิษฐานก้อนหิน ศิลาน้ำ เพื่อใช้ป้องกันภัยบางประการ โดยเฉพาะศิลาน้ำ ใช้แทนคำอธิษฐานของท่าน เวลาวายชนไปแล้ว เมื่อใช้ศิลาน้ำใส่ในน้ำ ก็กลายเป็นน้ำอธิษฐาน ไว้รับประทานแก้และป้องกันโรค ทั้งใช้ป้องกันอันตรายต่างๆได้ด้วย ก่อนหน้านี้ ข้าพเจ้าประสบความทุกข์ความร้ายของชีวิตอย่างหนัก เมื่อบุญนำพาให้ได้พบท่าน จึงตั้งจิตอธิษฐานขอสวดมนต์ภาวนาเช้าเย็น 108 จบ และทำสมาธิถวายท่าน ข้าพเจ้าทำเช่นนี้ทุกวันมาเกินกว่า 3 เดือน บางคราวปัญหาที่มีอยู่ก็ไม่ได้เบาลง กลับหนักขึ้น ทำให้ท้อบ้าง แต่เมื่อตั้งสัจจะอธิษฐานแล้ว ข้าพเจ้าก็เชื่อมั่นและศรัทธา ทำต่อมาไม่เคยหยุด อัศจรรย์ที่ข้าพเจ้าได้รับและอยากแชร์ อยากเผยแพร่ความดีงามของคุณย่าบุญเรือน คือตอนนี้ปัญหาหนักหนาสาหัสด้วยหนี้สินหลายสิบล้าน คลี่คลายลงได้อย่างอัศจรรย์ งานต่างๆที่เคยประสบปัญหาก็แก้ไขได้ลุล่วงไปด้วยดี จากเงินติดบัญชี500 ทุกวันนี้มีหลักล้าน มีอยู่วันหนึ่ง อธิษฐานขอท่าน โดยนั่งสมาธิมองภาพท่าน ว่าวันนี้ต้องจ่ายเช็คกว่า 600,000 บาท ปรากฏว่าภายในวันรุ่งขึ้น ได้รับเงินจากลูกค้าเกือบล้านบาท เป็นปาฏิหาริย์ของชีวิตจริงๆ ข้าพเจ้ามิได้เอาแต่ร้องขอบนบาน ข้าพเจ้าสวดมนต์ถวายท่าน และตั้งสัจจะทำสมาธิทุกวัน ขอทำความดีถวายท่าน เพื่อให้ท่านเมตตาช่วยเหลือ ทุกวันนี้ที่ดีได้ มีชีวิตดีงามได้ เพราะบุญบารมีที่ท่านเมตตาช่วยเหลือ ดลจิตดลใจให้หมั่นสวดมนต์ ภาวนา ทำสมาธิ ทำบุญทำทานตามคำสอนของคุณแม่บุญเรือน ข้าพเจ้าเชื่อมั่นศรัทธาในพลังจิต อันเปี่ยมด้วยเมตตาของคุณแม่บุญเรือน หากเราหมั่นสร้างบุญความดี ท่านจะช่วยเหลือเรา ด้วยคำวาจาสิทธิ์ พลังจิตตานุภาพของท่านได้จริง ภาพศักดิ์สิทธิ์ คุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติม อุบาสิกาผู้มีพลังจิตมหัศจรรย์ คุณแม่บุญเรือนอธิษฐานไว้ว่า ไม่ว่ารูปนี้จะอัดขยายต่อไปอีกกี่พันกี่หมื่นกี่แสนครั้ง ทุกๆภาพก็จะมีความศักดิ์สิทธิ์เสมอกับรูปต้นแบบที่ถ่ายไว้ทุกประการ คำสอนแม่ชีบุญเรือน โตงบุญเติม อริยบุคคลผู้ทรงอภิญญา ชาติหน้ามีจริง ภพชาติมีอยู่จริงนะลูกนะ ต้องมาเกิดมาตายไม่มีจบสิ้น บุญไม่มี ศีลไม่มี สมาธิไม่มี เกิดเป็นคนไม่ได้เลย ศีลสมาธินี้ต้องมีนะ ต้องทำให้เกิดในใจเรา ขาดไม่ได้เลยนะลูก ศีลสมาธินี่แหละลูกเอ๋ย กลับมาเกิดเป็นคนได้ เป็นนางฟ้าเทวดาได้ ถ้าไม่มีแล้วไปเกิดเป็นปลา เป็นวัว เป็นควาย เป็นไก่ ให้เขาฆ่า หาที่จบไม่ได้เลย ขอบคุณข้อมูลจากเพจคุณย่าบุญเรือน โตงบุญเติม